มาแล้วครับ รถเร็ว หนึ่งสี่เจ็ด นะครับผม ตามเวลานะครับผมกำลังจะผ่านเครื่องกั้นบ้านเดื่อนะครับผม ตอนนี้สี่โมงสองนาทีนะครับผม วันนี้ยังไม่รู้ว่าได้นะตอม เอสี่หนึ่งสามเจ็ดหรือเป็นนะตอมเอตำนานสี่หนึ่งศูนย์หกนะครับผมแต่เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับผม มาแล้ว มาแบบไม่เปิดไฟด้วยนะครับผม สี่หนึ่งศูนย์หก ไปแล้วครับ เอ่อ รถเร็วหนึ่งสี่เจ็ดนะครับผม เอ่อ ได้ตำนานสี่หนึ่งศูนย์หกนะครับผม สี่หนึ่งสามเจ็ดน่าจะทำสี่หนึ่งแปดกับโคราชไปแล้วนะครับผม ก็เลยได้สี่หนึ่งศูนย์หกนะครับผม อ่า ก็ เจอกันคลิปหน้านะครับผม